สวัสดีค่ะ วันนี้เอนนะคะ ร้านปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์จังหวัดกระบี่เราได้มีโอกาสนะคะ มาเยี่ยมชมเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน ที่ใช้ปุ๋ยโอทูของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
กับผมผู้ช่วยประดิษฐ์ปานจันทร์หมู่ห้ากี่วงครับ
ค่ะ ผู้ช่วยประดิษฐ์นะคะ อยู่ที่อำเภอปลายพระยาค่ะแต่สอบถามก่อนก่อนจะใช้ปุ๋ยเราส่วนนี้ผลผลิตเป็นแบบไหนบ้างคะ
ต้นผลิตเมื่อก่อนมันก็ เป็นลูกอย่างตามปกติแต่ว่ามาตอนนี้ปัจจัยตัวนี้ลายจะใหญ่กว่าเดิม น้ำหนักดีกว่าเดิม
อืมใช่
ผมใช้มาตอนนี้ประมาณนี่ครับปีที่สองครับปีที่สอง
ค่ะปีที่สองนะคะสำหรับส่วนนี้มีต้นปาล์มประมาณกี่ต้นคะ
ครับ ต้นปาล์ม120ต้นครับ
ค่ะ120ต้นหลังจากที่ก่อนจะใช้ปุ๋ยของเราได้ประมาณกี่ตันคะ
ก็2 ตันกว่า3 ตัน
พอใช้ไปแล้วหลังจากใช้ปุ๋ยของเราไป2 ปีผลผลิต
นี่ปีที่สองอย่างว่าปีที่สองตอนนี้
ค่ะ
นี่ตอนนี้หรือโลกเริ่มมากตอนนี้นี่เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆวันนี้ก็
วันนี้ประมาณกี่ตันได้คะ
ผมคิดว่าเกือบถึง3 ตัน
เกือบ3 ตันเนาะ
นี่ถ้าอย่างนี้ประมาณเรา50 ตันที่ไม่ตัดที
ยังไม่สุกนะคะ
นี่ที่อยู่รถแล้วก็ตันกว่าแล้วนี่ตันห้าอย่างน้อยนะ
สุกไม่เสมอกันเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างขาลายนะคะของส่วนนี้นะวันนี้นะคะ อันนี้แค่บางส่วนนะคะ ค่ะสำหรับร้านปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์ของจังหวัดกระบี่นะคะ จะอยู่ตรงกันข้ามกับขายท่านของถอมนะคะอยู่ก่อนถึงที่ทำการไฟฟ้าของคลองถอม ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรหรือว่าเข้ามาที่ร้านได้นะคะโทรสอบถามเส้นทาง 0628684473 ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับคุณครับ